โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับแล้วกราบสวัสดีชาวไทยหัวใจสล็อตทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับเฮียตีคนเดิมนะครับในช่องกูพารวย789นะ โอเคมาวันนี้เราอยู่ในเกม The Dog House นะครับของค่าย Pragmatic Play นะ ไม่เคยเล่นนะครับผมมาเล่นเป็นครั้งแรกนะท่านผู้ชมทุกท่านครับ ก็รีวิวสั้นๆก็น่าจะมีแบบซื้อ free spin แล้วก็ปั่นเองนะครับแต่ผมขอซื้อก่อนเลยนะอุ้ย4โบนัสครับ ผมเอาเป็น 12 แล้วกันนะ Sticky Y นะครับ เอ๊ะหรือผมเอาเป็น Learning Y ดีวะ ผมลองเอา Sticky Y ก่อนนะครับคิดว่าถ้าผมแปลไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็น Lock Y นะท่านผู้ชมทุกท่านครับ โอเคไม่ผิดจากที่คำนวณไว้นะท่านผู้ชมจะ Lock Y นะครับ รู้สึกไอ้นี่ตัวผมมันบังๆนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับโอเคมา คูณ2คิดว่าน่าจะ คล้ายๆกับWild West Go นะเพื่อนๆที่จะต้องได้ Y 3แถวนะครับ ถึงจะโหดนะนี่ซื้อไป 15K นะครับ ปัจจุบันคือยังไม่แตกนะ โอเคครับ อีก7หมุนครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ <coughs> มาดิ อุ้ยไนท์เพิ่งแตกนะครับท่านผู้ชม ลดขนาดตัวผมนิดนึงนะครับโอเค มา มันตกเป็นวายยาวว่ะท่านผู้ชม มันตกทำไมวะเป็นวายยาวมันไม่ตกวายแบบแถวนอนวะ อหย่างวะ ซื้อไป 15K นะครับพกทุนมาที่ 36K นะท่านผู้ชมทุกท่านและไนท์ครับ เซนเซกับเมกาวินไม่เข้าเลยนะ โอเคครับ ขาดทุน1,000นะท่านผู้ชมทุกท่านครับ เดี๋ยวเฮียซื้ออีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวทีนี้เราลองเป็นโหมด โอเคมา โอเครอบนี้ได้3 scatter ผมเอาเป็น Raining Y นะครับคือ Y สุ่มตกมานะท่านผู้ชมนะ มันก็จะสุ่มแบบนี้นะครับ อุ้ย สวยครับ ไม่จ่ายครับสวยจัดเลย อือหือ โอ้โห โอ้โหเกลือจัด จ่าย120ครับ วายมาแล้วครับท่านผู้ชมทุกท่านครับเฮ้ยและวายแบบนี้เอา สวยงาม วายมาครับ วายมาครับ และไม่จ่ายครับ กดเลยนะหัวร้อนว่ะ5หมุนสุดท้ายครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ เฮ้ยปอกคอแบบนี้เมกาครับ เข้าปอกคอช่อง1นะครับ โอเคครับ เฮ้ยวาย4ตัวเอาวาย5ตัวครับท่านผู้ชมทุกท่านเอาวาย6ตัว เฮ้ย และสัญลักษณ์หมาชมพู เอาเซนเซ เซนเซแตกครับท่านผู้ชมทุกท่านเท่าไหร่ เท่าไหร่ครับดอกนี้อุ้ยเป็นแสนเลยว่ะ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยผมยังไม่ได้เช็คนะครับว่าสัญลักษณ์ใดจ่ายแพงสุดนะนี่คือการเล่นครั้งแรกเลยนะ ยังไงวะ อุ้ยแตกเฉย300,000 400,000ครับท่านผู้ชมทุกท่านทะลุครับ เฮ้ยอะไรวะ500,000ไอ้เหี้ยเกินไป530,000ปาด วายมาเพื่อนรัก และอีกตัวอุ้ย เอาละครับเซนเซอีกรอบแล้วครับแบบนี้ปอกคอหมา เรียบร้อยครับติดด้วย10เซนเซอีกแล้วครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ อุ้ยโคตรโหด นี่โหดจัดประหลัดบอกนะครับ ประหลัดลาออกยังเดินมาบอกว่าโหดจัดนะ หมุนสุดท้ายครับท่านผู้ชม600,000ไปเพื่อน โอเคครับเอาละฮะอีก1,000 600,000โหโคตรเถื่อน โหงงเลยครับเถื่อนจัดเลยนะท่านผู้ชมทุกท่านคลิปนี้ ผมแม่งอึ้งไปเลยนะครับ โอ้โหเป็นคนรวยแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมเป็นคนรวยแล้วครับ ไม่รวยได้ไงครับเมื่อเช้าเติม95เต็มถังครับตอนนี้ รวยจัด ผมว่าผมพอดีกว่านะผมพอดีกว่านะ600,000นะครับ เอาละครับผมว่าคลิปนี้ก็พอดีกว่านะครับใครที่อยากเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์ก็ลิงก์ใต้คลิปนะครับใครอยากเล่นเว็บเดียวกันก็ลิงก์ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ